สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงกาวติดขอบจอนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ใช้งานยังไง กาวติดขอบจอนะครับ ปัจจุบันที่มีขายในบ้านเรานะครับ อ่าก็จะมียี่ห้อนี้นะครับ B-7000 นะครับ หรือว่า T-7000 นะครับ หรือว่า E แปดพัน T แปดพัน นะครับ กาวนี้นะครับเรียกกันทั่วไปว่ากาวติดขอบจอนะครับ คือกาวอเนกประสงค์นะใช้ติดทั้งขอบจอได้นะครับ ใช้ติด แบตได้นะครับ ใช้ติดเคสได้ ซึ่งเวลาการใช้งานนะครับ มันจะเป็นเข็มแบบนี้ เข็มแบบนี้นะครับอ่าเข็มแบบนี้นะ อ่าซึ่งถอดออกมานะครับคุณก็เอาไปป้ายนะครับ บริเวณที่อยากต้องการติดนะครับ และก็ ยึดส่วนนั้นนะครับ ให้แน่น พอยึดส่วนนั้นให้แน่นนะครับ ก็รอประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้กาวแข็งตัว ก็มีกาวยี่ห้อใหม่นะครับ ที่ใช้ใช้กันนะครับ ก็จะเป็นชื่อของยี่ห้อ Sunshine นะครับ มีอยู่สองอันนะครับ สองรหัส อ่ารหัสแรกคือ G ยี่สิบ นะครับ G ยี่สิบ จะเป็น ชนิดใสนะครับ อีกอันคือ G ยี่สิบเอ็ด นะครับ G ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็น สีดำนะครับ สีดำ กาวสีใสนะครับอ่า G ยี่สิบ นะครับ หรือว่าถ้าเป็นอีกยี่ห้อก็คือ B-7000 ตัวนี้นะครับ B-7000 กับ E ยี่สิบ คือเป็นสีใสนะครับ สีใสเราจะใช้ในติดอุปกรณ์นะครับ ที่เป็นสีขาวนะครับ เช่น ขอบจอ ขอบจอตัวนี้ถ้ามันอ้านะครับอ่าถ้ามันอ้าเราก็ใช้ อันนี้จอ iPhone นะครับ ถ้ามันอ้านะครับ เราก็ใช้ไอ้เจ้า G ยี่สิบ ค่อยๆแต้มนะครับ ค่อยๆแต้ม แต้มเสร็จนะครับ ก็ติดเนาะติดเสร็จเอาหนังยาง รัดนะครับ หรือว่าถ้า ไม่สะดวกเป็นหนังยางนะครับ ใช้สกอตเทปรัดก็ได้ นะครับ เทปใสอ่ะนะครับ สกอตเทปนะครับ แปะรัดให้มันเสมอกับแนวที่ มันควรจะเป็นนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ สี่ถึงแปด ชั่วโมงเพื่อให้กาวเซตตัวนะครับ สำหรับรหัส G ยี่สิบเอ็ด นะครับ G ยี่สิบเอ็ด หรือว่า T แปดพัน นะครับ G ยี่สิบเอ็ด หรือว่าอีกยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อนี้ จะเป็น T เจ็ดพัน T แปดพัน นะครับ นี่นะครับ สีดำนะครับ เป็นเส้นสีดำนะครับ อ่า ก็ใช้ในงานนะครับที่เป็นขอบจอสีดำนะครับ หรือว่าเคสที่เป็นสีดำเราจะใช้ กาวสีนี้ในการติด G ยี่สิบ นะครับกับ G ยี่สิบเอ็ด เนี่ยหลอดละประมาณ หกสิบ บาทนะครับ ซื้อได้จากร้านขาย อุปกรณ์ อะไหล่มือถือนะครับ อันนี้เป็นสีขาวนะครับ ใสสีใส เห็นไหมเป็นสีใสนะครับ งานก็จะเป็นสีดำนะครับ ซึ่ง โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับช่างก็ใช้สีใสนะครับสีใสมากกว่าสีดำเพราะว่าสีดำมันติดขอบขาวไม่ได้นะครับ ใช่ไหมเวลาเราติดขอบสีขาวนะครับมันจะเห็นเป็น รอยสีดำนะครับไม่สวยงามช่างก็เลยต้องใช้สีใสในการติดนะครับสำหรับ ขอบจอนะครับที่เป็นสีขาวนะครับขอบจอที่เป็นสีขาวนะครับก็จะใช้ G ยี่สิบ ในการติดนะครับหรือว่า B เจ็ดพัน ในการติดนะครับเลือกซื้ออย่างนี้นะโอเค เห็นไหม อ่าแบบนี้นะครับเราสามารถซ่อมได้อย่างไรนะครับ การซ่อมนะครับเราจะต้องพึ่งตัวของตัวดูดนะครับตัวดูดแปะเข้าไปก่อน เพื่อยกจอมาสักหน่อยหนึ่งนะครับเราจะได้ สอดหัว สอดหัวกาวนะครับไปที่ตามตำแหน่งที่มันอ้า อ่าซันชาย G ยี่สิบ นะผมจะใช้นิ้วหนึ่งนะครับง้างจอขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับอย่างง้างมากนะครับเดี๋ยวจอแตกนะครับ ก็ไล่นะครับอ่าโอเคไล่ตรงขอบจอนี้นะขึ้นมานะครับติดไปเลยนะครับ หยอดกาวลงไปนะครับหยอดกาวลงไปนะครับติดไปเลยนะครับ ลากยาวไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการปิดมัน นะ ปิดมันแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับคุณนะครับจะต้องเอาหนังยางนะครับอ่าหนังยางยางรัดแกงนะครับมารัดนะครับ บริเวณที่มันอ้านะครับรัดไปนะครับ กาวเลอะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพอมันแห้งนะครับคุณจะคุณจะสามารถใช้ผ้า สะอาดนะครับผ้าแห้งทำความสะอาดได้นะครับโอเคเราก็รัดไปแบบนี้นะครับ ไล่ตามขอบที่มันอ้านะครับ เว้นปุ่ม power ไว้ด้วยนะครับอ่าเว้นปุ่ม power ไว้นะปุ่ม power ปุ่มลดเสียงนะครับ โอเครัดไว้แบบนี้นะครับจนสุดแนวนะครับที่ควรจะเป็นนะครับ ก็ดูระดับด้วยนะครับว่าจอมันควรจะระดับเท่าไหร่นะครับระดับเสมอเดียวกับตัวของขอบไหมนะครับ เอานิ้วปาดๆดูนะว่ามันระดับเท่าไหร่ประมาณนี้หรือเปล่าโอเค ประมาณนี้นะครับ แนวนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับจะรัดด้านบนมาก็ได้นะครับ รัดแบบนี้ก็ได้นะครับให้มันเสมอกันเนาะโอเคหรือว่า อีกอันก็จะรัดแบบนี้ก็ได้นะครับ จอ iPhone นะครับจอ Android นะครับทำเหมือนกันนะครับ iPhone จะมีขอบเล็กๆอยู่นะครับเล็กๆกว่านี้นะก็แต้มเหมือนกันนะครับแต้มเสร็จ เอายางรัดแกงนะครับรัด ให้เสมอ ขอบให้เสมอกับจอนะครับ อ่าเราจะเห็นได้ว่านะครับ ถ้าผมเอานิ้วลูบๆเนี่ยนะครับกาวมันก็จะหลุดเห็นไหมฮะกาวมันก็จะหลุดง่ายๆนะครับก็คือว่าถ้าเรารอไปสักประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมงนะครับไอ้พวกกาวที่มันเป็นเศษๆแบบนี้ นะเศษๆแบบนี้มันก็จะหลุดร่อนง่ายนะครับ แต่ว่ากาวที่มันติดอยู่ด้านในนะครับมันก็จะเสร็จมันก็จะถูกเซ็ตแข็งตัว อืม ผ้าสะอาดนะครับ หรือว่าเอานิ้วถูๆได้นะครับ ในการทำความสะอาดนะครับ ขอบจอนะฮะเห็นไหม ง่ายเลยนะครับ ถ้ามันแห้งแล้วนะครับ แล้วก็เอานิ้วถูๆๆไปนะครับ ก็จะเห็นว่า ไอจอที่มันอ้าออกมานะครับ มันก็จะเรียบเสมอไปโดยปริยายนะครับ ถ้าเราติดกาวเรียบร้อยนะครับ ทิ้งไว้ แปด ชั่วโมงนะครับ สี่ถึงแปด ชั่วโมงในการอัดจอแบบนี้นะครับ คือเราก็แค่มาหยอดกาวเสร็จปุ๊บอัดจอแล้วก็ รอให้แห้ง จากนั้นก็ทำความสะอาดผิวหน้าจอนะครับ เท่านี้งานก็เสร็จละเนาะคือไม่ต้องมา รออุ่นจอนะครับ ให้กาวสองหน้าละลายอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องจำเป็นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ โอเค ไปละ ขอบคุณครับ